สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่เบาๆนะครับเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ตัวเองนะฮะ นักเทรดหรือนักลงทุนกับแอปหาคู่นะครับ Risk ที่คุณต้องระวังนะครับ ผมเองก็เพิ่ง นึกครึ้มใจครับไปลอง ใช้บริการไอ้พวกแอปประเภทนี้ ไม่ขอลง detail นะว่าว่าเป็นที่ไหนนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ด้านลบของเขานะครับ ก็น่าจะรู้กันดีนะฮะ มีฟรีอยู่ไม่กี่เจ้าแล้วก็เสียตังค์นะฮะ ผมไปเจอสิ่งน่าสนใจมากเลย นี่เป็นความเสี่ยงนะครับสำหรับท่านใดที่ ระบุตัวเองว่าเป็นนักลงทุนนะครับ หรือ เอ่อ ท่านใดที่ ไปหลงคลิก กับสาวต่างชาตินะครับนี่เป็นความเสี่ยงนะครับที่ ต้องเตือนให้ระวังสัก พอสมควรแล้วแหละไม่ใช่เล็กน้อยนะฮะเพราะว่าผมเจออุ้ย คือเปอร์เซ็นต์ win rate นี่ศูนย์เลยนะฮะ <laughs> ผมชอบเอามาเปรียบเทียบกับการเทรดนะคือ เออถ้าเทียบ reward ของ ของเราอะ กับ reward ของเขาเนี่ย มันเป็นยังไงครับ reward ของเราใช่ไหมเราเองเป็นผู้ชายใช่ไหมเราก็ต้องการสาวสวยใช่ไหมแล้วก็พอเราไปเปิดดูใช่ไหมมันจะมีโปรไฟล์ใช่เออหน้าตาดีแล้วก็กดไลค์ไปใช่ไหม reward ของฝั่งตรงข้ามของผู้หญิงก็น่าจะเหมือนกันนะเขาก็คือ ไม่มีอะไรที่จะดูอะไรกันง่ายกันมากกว่าใช่ไหมต้องเริ่มต้นที่หน้าตาใช่ไหม reward ของทั้งสองฝั่งคือ ความสวยงามความความ perfect นะฮะ แต่ถ้าถ้าถ้าเราเองอะ ลองคิดดูนะกลับดูตัวเองว่า ถ้าเรา หน้าตาไม่ perfect เลยหน้าตาออกขี้เหร่ซ้ำไปเนี่ยเอ๊ะ แต่ว่า มีสาวสวยมา match เราเว้ย หรือเราไป match เขาแล้วเขา match ตอบเนี่ย ให้ตั้งข้อสังเกตเลยว่า reward เราคืออะไรสำหรับเขาเออนี่น่าคิดนะครับ ผมมองนะว่า ต้องเป็นเงินฮะ reward ที่สาวคนนั้นเขากล้าเสี่ยงคือเงินฮะ เงิน ผมชอบเรียก สาวสวยกลุ่มนั้นว่า นักล่านะฮะ นักล่าเนี่ย จริงๆการหลอกลวงเพื่อที่จะ ชักชวนใครให้ไปลงทุนหรือจ่ายเงินให้เขาในแบบง่ายๆนั้น มันไม่ได้มีเพียงแค่แอปหาคู่นะก่อนหน้านี้ก็มี คุณน่าจะเคยได้ยินประเภทการส่งอีเมลใช่ไหมอีเมลจาก บรรดา เศรษฐีจากแอฟริกาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อาจจะมี ประมาณนั้นโทรศัพท์ก็มีเช่นกันโทรศัพท์ตกทองก็มีเช่นกัน มันลามมาแล้วครับมันลามมาสู่ แอปหาคู่นะฮะ เขามี มีนักล่ากลุ่มหนึ่งที่ใช้ เพื่อลวงหลอกครับผู้ชายบ้ากามนะ <laughs> ให้ให้เสียเงินนะครับ ผมเจอนี่คืออะไรครับ ลงทุนในคริปโตครับในคริปโต no name ครับคริปโตจีนนะฮะ ซึ่ง search แล้วไม่มีครับไม่มีไม่มีที่ไหนเขาขายนะแต่ว่า สาวคนนั้นเขาชวนให้ผมไปลงทุนนะฮะ หรือไม่ก็ ชวนให้ไปใช้บริการ เกี่ยวกับ forex ครับ แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศก็มีนะฮะ พวกเขาเหล่านี้ผม ค่อนข้างมั่นใจว่า ไม่ใช่ผู้หญิงนะ ผู้ชายด้วยกันนี่แหละครับเราโดนผู้ชายด้วยกันหลอกนี่แหละ <laughs> มันเป็นทีมผมว่านะคือเอาภาพสาวสวยมาเป็นเซตเลยซึ่งโอ้หน้าตาโคตรดีอ่ะเป็นดาราได้เลยอ่ะแต่ว่า ทำไมเขาแมทเราวะเออเนี่ยน่าคิดเขาจะมีเซตเตรียมเอาไว้เลยนะลง detail ข้อมูลรายตัวส่วนตัวไว้แล้วก็ เวลาเราแชทกันเนี่ย เขาจะมีเอาไว้โชว์เป็นฉุกเฉินนะ ทำไมทำแบบนี้ฮะ เหตุผลคือโอ้ธรรมชาติมนุษย์เราเนาะ นี่ผมก็เพิ่งสังเกตตัวเองนะคือ อุตัณหาราคะนี่มันทรงพลังสุดจริงนะ โคตรทรงพลังเลยครับ พอคุณโดนคุณเจอใครสักคนที่แบบ โดนใจคุณอ่ะโอ้คุณจะมึนงงลุ่มหลงครับ ไป สามสี่ วันเลยนะ เอาออกจากหัวไม่ได้อ่ะนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าโอ้นี่ตัณหาราคะที่พระท่านบอกนี่เรื่องจริงเลยนะครับ ถ้าคุณเกิดเผลอตัวนะไปเจอคนที่เขา เขาฉลาดอ่ะอาจจะเป็นทีมงานผู้ชายแหละ <laughs> ฉลาดแล้วเขา รู้ว่าจุดอ่อนคืออะไรเนี่ย คุณสามารถที่จะสละทุกอย่างให้กับนักล่าได้โดยสมัครใจเลยนะ ซึ่งข่าวพวกนี้คุณเคยเคยได้ยินข่าวมาบ่อยว่านะฉันว่าเออ อาเซียโดนสาวหลอกใช่ไหมให้ไป โอ้ซื้อบงซื้อบ้าน ยกที่ดงที่ดินให้เนี่ยมีมากมายครับ ข่าวของการ ถูกหลอกลวงทางออนไลน์นี่มี มีมากมายครับนี่เป็นเรื่องจริงเพราะว่า คุณโดนโจมตีจุดอ่อนครับแล้วก็ใช้ เรื่องราวของตัณหาราคะไปไปไปล่อลวงแล้วก็คุณก็หลงเข้าไปนะฮะ ผมจะเล่าลักษณะกระบวนการล่าที่ผมเจอนะผมเจอนักล่าอยู่สองประเภทครับ ประเภทหนึ่งคือว่า เปิดเผยหน้าตาเลยครับพอเราเออพวกนี้แปลกนะ ชอบดึงไปทางไลน์ครับ ชอบดึงไปคุยกับเราทางไลน์ ซึ่งไลน์เขาอะเป็นไลน์ที่ ตั้งมาพิเศษเลยนะ ชื่อแบบ ไม่มีเพื่อนอะไม่โพสไม่มีโพสอะไรที่มันเป็นนั่นนี่เลย เป็นไลน์เฉพาะกิจครับ ที่ตั้งมาเพื่อจะดึงเราเข้าไปเชือดอย่างเดียวนะฮะ <laughs> พอคุยปั๊บเนี่ยเขาจะมีการนะครับเปิดเผยหน้าตาตัวเองครับหน้าตา ชัดวันแรกเลยนะ เปิดเผยหน้าตาเลยเนี่ยหน้าตาเขาเป็นงี้นะเขาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่แล้วเขามีไลฟ์สไตล์แบบโอ้โหหรูหรามากหรูหรามาเห่ามากหน้าตาดี เป๊ะมากครับเป็นดาราเลยล่ะ คุณว่าผิดปกติไหม เออ มีผู้หญิงสักคนเนี่ยแล้ว แล้วมาแบบมาคุยกับเราแล้ววันแรกนี่บอกเลยว่าเขาเที่ยวเขายังไงแบบหรูหรามากเนี่ยเขาไม่ระวังตัวเองเลยเหรอใช่ไหม เนี่ย เป็นเรื่องที่ผิดปกตินะครับ ซึ่งถ้าคุณใช้แอปพวกนี้เยอะพอนะถ้าคุณโรคจิตมากพอนะคุณจะรู้ว่าโอ้ อะไรวะคนนี้ มีหลาย account เหลือเกิน หน้าเดียวกันครับหน้าเดียวกันเอ้าคนนี้ตกลงตอนแรกว่าเป็นคนเกาหลีเว้ยอีก account นึงเป็นคนจีนเว้ยอีก account นึงเป็นคนญี่ปุ่นเว้ยนี่เป็นอะไรที่นี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่นักล่าเขาทำกันนะครับ พอ วันแรกเขาจะคุยเราเรื่องไลฟ์สไตล์ปกติครับให้เรารู้สึกว่าเออหลงไหลประทับใจหน้าตาเขาก่อน วันที่สองครับ ถ้าใครเร่งเร่งเร่งรัดนะ จะ เริ่มต้นครับเออบางคนนี่เขาถ่ายรูปครอบครัวให้ดูเลยนะว่าเขามีครอบครัวอย่างเงี้ยเขามีพ่อมีแม่อะไรแบบ ดูเป็น story อ่ะดูแบบเออเป็นมีตัวตนจริงอ่ะ วันที่สองครับ เขาจะบอกเราว่า เขาก็ถามเราทำงานอะไรอยู่ใช่ไหม คุณยุ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าเราทำงาน ไปใช่ไหมเขาบอกว่า เราก็ถามเขาเขาถามเขากลับว่า คุณทำงานอะไรล่ะเขาบอกว่า จริงๆฉัน ทำงานใช้เวลาน้อยมากนะแต่ว่ามีเงินเข้ามาอย่างมากมายเเริ่มแหละ เราก็เราผมก็สงสัยทำอะไรเหรอทำไมเงินขนาดนั้นเขาก็ เราเริ่มเริ่มเริ่มเข้าแก้วว่าเออประเภทนี้มันชวนมันเป็นประเภทที่ผิดปกติแน่นอนก็ถามไปเขาบอกว่าเนี่ย เขาก็ไปลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะหรือบางคนก็เนี่ยพ่อเขา ทำ ทำเป็นคนวงในเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ยใช่แล้วครับหรือไม่ก็เป็นญาติอะไรประมาณนี้นะเนี่ยใช่ละ ให้ระวังให้ดีครับ รีบถอนตัวมาซะเพราะว่า ถ้าคุณหลงไปนะเรียบร้อยครับ เขาก็จะพยายามบอกเราว่าเนี่ยอย่าให้เราไปลงทุนนะ เดี๋ยวจะได้มีเงินพาเขาไปดินเนอร์อะไรเนี่ยนะเออ <laughs> อะไรที่หรือถ้าคุณหลงมากเนี่ยก็อาจจะมีการแบบ แต่งงานเลยก็ได้นะวันนี้นะเนี่ยลงทุนตรงนี้นะเดี๋ยวมีเงินไปแต่งงานกันเนี่ยเที่ยวรอบโลกกันวันนี้เออประหลาดนะไอ้นักลงทุนประเภทเราเนี่ย มันจะมีความต้องการคล้ายๆกันคืออะไร ต้องการเที่ยวรอบโลกอะไรเงี้ย ก็จะมีใช้ใช้ใช้มุกนี้ในการ เล่นงานชักชวนคุณเสมอนะครับ หรือบางกลุ่มเนี่ยผมก็เจอประเภทว่าเจอปั๊บเนี่ยวันแรกสารภาพรักเลยเว้ย <laughs> แสดงความรู้สึกหลงไหลเรามากแบบโอ้ยอยากใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย คือ แคร์สุดๆอะถามปุ๊บตอบทันทีนะ บางคนคุยนานไหมนะสามสี่ สามสี่วันสามสี่วัน จนกระทั่งผมผมผมค่อนข้างมั่นใจว่า คือคนที่คุยกับเราอ่ะมันยังได้ประสบการณ์อยู่ไง แล้วเจ้านายเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเยอะเกินไปแล้วเจ้านายก็มาตัดบทว่าเนี่ย เลือกเอานะ ถ้าอยากคุยกันต่อเนี่ยซื้อคริปโตเคอเรนซีฉันซะวันนี้นะ <laughs> ก็มีเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ผมเจอมาจึงเล่าสู่กันฟังนะว่าเออเนี่ย ถ้าคุณ จะ ไปคาดหวังอะไร กับแอปหาคู่อะไรแบบนี้นะ แล้วเจอลักษณะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ระวังให้ดีนะระวังให้ดี เพราะว่า คุณกำลัง เหมือนกับเข้าไปสู่ เดินเข้าไปสู่ กรงเล็บของนักล่าแล้วครับ เขาไม่ต้องการคุณเป็นคู่ชีวิตหรอกแต่เขาต้องการคุณเป็นลูกค้านะฮะ ต้องถอยออกมาให้ทันนะครับเพราะว่า เมื่อไรก็ตามที่ คืออย่าไปเปิดเผยอะไรให้เขามากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ เลขที่บัญชีอะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลส่วนตัวคุณอย่าอย่าเด็ดขาดนะครับเพราะว่าพวกเนี้ย เอาจริงนะครับ เขาไม่ใช่คนดีนะครับเขาเป็น นักต้มตุ๋นนะครับ ก็ถือว่าเป็น ข้อมูลแล้วกันนะเอามาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นักเทรดกับแอปหาคู่เนี่ย ต้องระวังนะครับ ทางที่ดีเนี่ย ใช้ที่อื่นดีกว่า แอปประเภทนี้มันเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับเท่านี้นะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ